สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานเรื่องการเมืองการปกครองของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชื่อเป็นทางการคือสาธารณรัฐอินโดนีเซียค่ะ ชื่อเมืองหลวงคือจาการ์ตา วันชาติคือวันที่ 17 สิงหาคม วันเข้าร่วมอาเซียนคือวันที่ 8 สิงหา 2510 ค่ะ ภาษาประจำชาติคือภาษาอินโดนีเซีย ศาสนาประจำชาติคืออิสลาม สกุลเงินคือรูเปียค่ะ
ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะคะ อินโดนีเซียเป็นประเทศหมู่เกาะขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 1,826,440 ตารางกิโลเมตร มีประมาณ 17,000 เกาะ พื้นที่กว่า 70% ไม่มีผู้คนอาศัย มีภูเขาสูงตามเทือกเขาที่มีความสูงมากอยู่ตามเกาะต่างๆ ตามบริเวณเขามักมีภูเขาไฟและที่ราบล้อมเทือกเขา ชายเกาะมีความสูงใกล้เคียงกับระดับน้ำทะเล ทำให้มีที่ราบบางแห่งเต็มไปด้วยหนองบึง ใช้ประโยชน์ไม่ได้ ประเทศอินโดนีเซียมีเกาะหลัก 5 เกาะก็คือ นิวกินี ชวา กาลีมันตัน ซูลาเวซี และสุมาตรา เกาะที่ใหญ่ที่สุดก็คือเกาะสุมาตรา ส่วนเกาะชวาเป็นเกาะที่เล็กที่สุดในบรรดาทั้งหมด 5 เกาะ แต่ประมาณ60%ของประชากรกว่า 200 ล้านคนอาศัยอยู่บนเกาะนี้ เป็นที่ตั้งกรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวง หมู่เกาะเหล่านี้อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ระหว่างมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแปซิฟิก ชายฝั่งของประเทศอินโดนีเซียยาวประมาณ 2,600 กิโลเมตร และมีพรมแดนติด กับประเทศมาเลเซีย ปาปัวนิวกินี และติมอร์เลสเต
ลักษณะทางภูมิอากาศนะคะ อินโดนีเซียตั้งอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรส่งผลให้ มีสภาพอากาศร้อนชื้นตลอดปี 2 ฤดูกาล คือฤดูร้อนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม และฤดูฝนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนเมษายนค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 25 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลักษณะทางเศรษฐกิจนะคะ อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแบบ Market Based ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รัฐบาลมีบทบาทสำคัญในการดูแลจัดการเรื่องราคาของผลิตภัณฑ์พื้นฐานต่างๆ เช่น เชื้อเพลิง ข้าว และไฟฟ้าค่ะ
เศรษฐกิจ อินโดนีเซียพยายามลดผ่อนอุปสรรค ทางการค้าระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ส่งผลให้มีเงินลงทุนต่างประเทศไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ดี ภาครัฐยังคงมีบทบาทสำคัญในการบริหารรัฐวิสาหกิจจำนวนมากกว่า 100 แห่ง และควบคุมราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐาน เช่น น้ำมัน เชื้อเพลิง และข้าว ไฟฟ้า เป็นต้น อินโดนีเซียประกอบด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ เหมาะแก่การเกษตรกรรม และปัจจัยที่ส่งผล การลงทุนจากต่างชาติหลายประการ อัตราการขยายตัวของ เช่น ประชากรชั้นกลางอย่างรวดเร็ว ค่าแรง และต้นทุนการผลิตต่ำ เสถียรภาพทางการเมือง อุตสาหกรรมหลักอื่นๆของอินโดนีเซียได้แก่เหมืองแร่ การผลิตเกษตรกรรม และการท่องเที่ยวโดยมากกว่าอย่างละ 50 ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP มา จากภาคอุตสาหกรรม ตามด้วยภาคบริหาร ตามด้วยภาคบริการและภาคการเกษตรกว่าร้อยละ 80 ของ GDP ของอินโดนีเซียมาจากพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศ โดยเฉพาะเกาะชวาและเกาะสุมาตราซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับสิงคโปร์และมาเลเซีย
การค้ากับประเทศไทยนะคะ นายสรรเสริญสมรภา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2563 ได้รับมอบหมายจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ให้ร่วมหารือกับเอกอัครราชทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยที่ได้มาเข้าเยี่ยมคารวะในโอกาส ครบวาระการดำรงตำแหน่ง โดยการหารือครั้งนี้ประเทศไทยและอินโดนีเซียจะร่วมกันผลักดันความร่วมมือทางการค้าระหว่างกัน ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของไวรัสโควิด -19 นายสรรเสริญกล่าวว่าไทยได้ขอให้อินโดนีเซีย ช่วยอำนวยความสะดวกในการออกใบอนุญาตการนำเข้าผลไม้จากไทย โดยเฉพาะลำไยซึ่งเป็นผลไม้ส่งออกสำคัญของไทย เนื่องจากผู้นำเข้าผลไม้ไทยในอินโดนีเซียเห็นว่ากระบวนการออกใบอนุญาตยังคงมีความล่าช้า และมีผู้นำเข้าเพียงไม่กี่รายที่ได้รับใบอนุญาต ซึ่งอินโดนีเซียรับ จะติดตามปัญหานี้ พร้อมทั้งเสนอให้ใช้เวทีความร่วมมือด้านสินค้าเกษตรที่ทั้งสองฝ่ายมีอยู่เป็นกลไกหารือเพื่อแก้ไขปัญหาอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้อินโดนีเซียยังแจ้งข่าวดีว่าได้ขยายระยะเวลาการผ่อนปรนข้อจำกัดการนำเข้าสินค้าเกษตรและวัตถุดิบต่างๆ อาทิ การยกเลิกใบอนุญาตนำเข้าสำหรับกระเทียมและหอมหัวใหญ่ที่อินโดนีเซียประกาศบังคับใช้เป็นการชั่วคราว ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ไปอย่างไม่มีกำหนด ยกเลิก การเดิมที่จะสิ้นสุดมาตรการในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งมาตรการนี้จะช่วยลดต้นทุนให้กับสินค้าเกษตรจากไทย รวมทั้งผู้ประกอบการในอินโดนีเซียเอง และยังสนับสนุนการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานในภูมิภาคอีกด้วย
แนวโน้มเศรษฐกิจโดยรวม ในปัจจุบันอินโดนีเซียได้พัฒนาไปสู่การเป็นสังคมและเมือง และมีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม อินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นสมาชิกในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ โดยในช่วงวิกฤตการณ์ทางการเมืองในทศวรรษที่ผ่านมา อินโดนีเซียรับผลกระทบด้านเศรษฐกิจไม่มากนักเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจโลกโดยรวม ระดับ การบริโภคภายในประเทศที่สูงขึ้นจากการขยายตัวของประชากรชั้นกลาง มีส่วนสำคัญในการกระตุ้นการลงทุนทั้ง จากนักลงทุนอินโดนีเซียและนักลงทุนต่างชาติ ส่งผลให้เศรษฐกิจขยายตัวอย่างต่อเนื่องโดยประมาณ2 ใน 3 ของ GDP มาจากการบริโภคภายในประเทศสำหรับภาคอุตสาหกรรม มีแนวโน้มและจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นภาคส่วนที่ได้รับเนื่องจาก เป็นความนิยมจากนักลงทุนต่างชาติทางภาครัฐได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาคอุตสาหกรรมจึงออกมาตรการให้สิทธิประโยชน์หลายประการเพื่อชักจูงให้เกิดการลงทุนภายในประเทศอันมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของ เงินของอินโดนีเซียมากยิ่งขึ้น
การเกษตรนะคะ อินโดนีเซียมีพื้นที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจากภูเขาไฟ ส่งผลให้อินโดนีเซียเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในการเพาะปลูกพืชฤดูร้อนและมีแรงงานมากกว่า1 ใน 3ของประเทศอยู่ในภาคการเกษตร สินค้าส่งออกหลักของอินโดนีเซียได้แก่น้ำมัน ปาล์ม ยางพารา โกโก้ และกาแฟ โดยเกษตรกรรายใหญ่จะมุ่งเน้นการปลูก เพื่อส่งออกทั้งนี้ทางภาครัฐมีส่วนช่วยสนับสนุนการลงทุน ทางตรงจากต่างประเทศในภาคการเกษตร โดยให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆ เช่น การลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีเงินได้ นิติบุคคล และอากรขาเข้า เป็นต้น
การท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวถือเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อันดับ 4 ของอินโดนีเซีย โดยภาครัฐให้การส่งเสริมและการพัฒนาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันการท่องเที่ยวขยายตัวอย่างมาก เนื่องจากปัจจัยหลายด้านการเพิ่มขึ้นของจำนวนเช่น ผู้ประกอบการสายการบินทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ ค่าที่พัก ค่าอาหาร และค่าเดินทางลดต่ำลง ชาวอินโดนีเซียมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นรวมถึงการอ่อนตัวของค่าเงินรูเปีย ซึ่งส่งผลให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ดี ปัจจัยด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่ได้รับ การพัฒนาเท่าที่ควรนั้นเป็นอุปสรรคที่สำคัญสำหรับการท่องเที่ยว สมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมีนายสุภกรชัยศรีสุรพันธ์ นายพัชรพลสารีวงศ์นางสาวภัทรธิราศรีวิไลและนางสาวอัชราพันธ์อาจหารค่ะ ก็ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ